สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลเลขดับกันครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางดับล่างของแอดเก้ สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์ได้ 0 นะครับ แนวทางดับล่าง สำหรับงวดก่อนของอาจารย์ได้เลข 4 หลุดไปทุกท่าน มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางดับบน ดับบนงวดใหม่ของอาจารย์ได้เลข 5 นะครับ ส่วนงวดที่ผ่านมาได้เลข 7 ผ่านทุกท่าน หวยออก 606 มาต่อกันที่แนวทางหลักร้อยไม่มีของแอดดาว สูตรคำนวณตัวแรกของอาจารย์ได้ 0 ตัว 2 ได้ 9 แล้วก็สูตรเดิมได้ 4 ทุกท่าน ตัวแรกได้ 0 ตัว 2 ได้ 9 แล้วก็สูตรเดิมได้ 4 ต่อมาก็ดับหน่วยบนดอกชบาของป้าแมวนะครับ งวดใหม่คำนวณได้เลข 0 งวดที่ผ่านมาได้เลข 2 ทุกท่าน ต่อมาก็ดับ 10 รักแรกพบ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข 2 นะครับ งวดใหม่อยู่ด้านบนคำนวณได้เลข 3 ดับ 10 รักแรกพบ มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางดับ 10 ดอกแก้ว งวดใหม่คำนวณได้ 5 นะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข 4 ใบนี้ไม่มา 10 บนของหลวงปู่ชัย คำนวณได้เลข 7 ทุกท่าน วันที่อยู่ด้านบนตรงนี้ อีกหนึ่งสูตรคำนวณของแอดหลวงปู่ชัยนะครับ ดับ 10 บน สูตรนี้ของอาจารย์งวดใหม่ได้เลข 2 งวดที่ผ่านมาได้เลข 4 นะครับ ต่อมาก็ดับ สน. ของแอดพันข้าวเหนียว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 0 กับ 1 นะครับ 0 กับ 1 ต่อมาก็ดับ 10 บนของแอดจิรนันท์ สูตรคำนวณของอาจารย์งวดใหม่ได้ 2 นะครับ ได้ 2 งวดที่ผ่านมาได้ 5 ทุกท่าน แนวทางดับหลัก 10 บน ต่อมาครับดับหลัก 10 บนของ by SK 13 สูตรคำนวณของอาจารย์งวดใหม่ได้เลข 5 ทุกท่านได้เลข 5 วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 16/9 2567 สำหรับแนวทางงวดก่อนของอาจารย์ได้ 7 นะครับ ต่อมาก็ดับแต้มรวมล่างของอาจารย์นะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ดับแต้มล่างก็คือ 3 กับ 7 นะครับ เลขชุดดับก็อยู่ด้านล่าง ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางดับ 10 ล่างของอาจารย์เวียงพิง สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 5 นะครับ ได้เลข 5 ดับ 10 ล่าง ต่อมาก็ดับ 10 หน่วยล่างของอาจารย์คำนวณได้เลข 0 นะครับ ได้เลข 0 ใบนี้ดับแต้มล่างของอาจารย์เวียงพิงได้แต้ม 8 นะครับ ได้แต้ม 8 ใบนี้แนวทางดับล่างของแอดนาคิโนนะครับ เลขไม่น่ามาล่างสูตรนี้ของอาจารย์งวดใหม่ได้เลข 6 วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 16 กันยายน 67 ต่อมาก็ดับล่างของอาจารย์คำนวณได้เลข 1 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับบน110 หน่วย สูตรคำนวณงวดใหม่ได้เลข 8 ทุกท่าน ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดนาคิโนนะครับ ดับบน สูตรคำนวณได้เลข 8 นะครับ ต่อมาก็ดับขาดล่างของอาจารย์ยาทิพย์ VIP สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 0 งวดที่ผ่านมาได้เลข 8 ผ่านนะครับหวยออก 94 ใบนี้ดับล่างของแอดกบเคโร งวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 8 ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาได้เลข 8 ผ่านนะครับ ใบนี้ดับหลักร้อย สูตรคำนวณงวดใหม่ได้เลข 8 ทุกท่านด้านล่างสุด งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ได้เลข 4 ใบนี้ดับทุกหลักบนนะครับ ดับทุกหลักบนของอาจารย์งวดใหม่ได้เลข 4 งวดที่ผ่านมาได้เลข 3 ต่อมาก็ดับร้อยอมตะ สูตรคำนวณงวดใหม่ได้เลข 9 ทุกท่านได้เลข 9 งวดที่ผ่านมาได้เลข 4 ผ่านนะครับ ใบนี้ดับบนไทยของแอดรัชนกมีโชค งวดใหม่คำนวณได้ 7 นะครับ อยู่ด้านล่างสุด งวดที่ผ่านมาได้ 7 ก็ผ่านนะครับ หวยออก 606 แนวทางดับบนสูตรนี้ของแอดรัชนก ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับบนอีกสูตรของอาจารย์นะครับ สูตรนี้งวดใหม่อยู่ด้านบนเลยทุกท่านได้เลข 2 งวดที่ผ่านมาได้เลข 5 นะครับ ต่อมาก็ล่างไม่มานะครับ ของแอดดังเม็ดทราย งวดใหม่ได้เลข 8 ทุกท่าน วันที่อยู่ตรงนี้ 16/9/67 งวดที่ผ่านมาอยู่ด้านล่างนะครับ คำนวณได้เลข 6 ก็ผ่านนะครับ หวยออก 94 ใบนี้ดับร้อยของอาจารย์นะครับ ดับร้อยคำนวณได้ 0 กับ 3 งวดที่ผ่านมาได้ 7 กับ 0 ผ่านนะครับ หวยออก 606 ต่อมาก็ดับล่างของรักกันนะครับ สูตรของอาจารย์ก็คำนวณได้ตามนั้นเลยนะครับ มี 0 มี 3 แล้วก็มี 6 นะครับ เลขชุดก็อยู่ด้านหลัง มาต่อกันที่แนวทางของแอดโซยุนะครับ ไม่ติดบนทุกท่าน ไม่มีติดบนของอาจารย์ก็คือเลข 3 นะครับ เลข 3 ใบนี้ร้อยไม่น่ามีนะครับ ก็คือ 6 กับ 1 ถัดมาก็รับประทานล่างนะครับ 10 รูดไปจนถึง 19 เลยทุกท่าน ใบนี้ดับแต้มล่างของแอดคนวันอังคาร คำนวณได้แต้ม 0 นะครับ ต่อมาก็ดับแต้ม สน.บน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้แต้ม 5 นะครับ ได้แต้ม 5 ใบนี้ดับบนของแอดนานา คำนวณได้เลข 3 นะครับ ได้เลข 3 วันที่ก็อยู่ด้านล่าง 16/9/2567 ต่อมาครับ ดับ 10 ล่างสูตร 3 ของแอดปุ้ยนะครับ งวดใหม่คำนวณได้เลข 6 ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ได้เลข 4 นะครับ ผ่าน หลัก 10 ต้องเป็นเลข 9 นะครับ หวยออก 94 เนาะ อาจารย์ให้ดับ 4 ก็ผ่าน ต่อมาก็ดับ 10 ล่างสูตร 5 สูตรใหม่คำนวณได้เลข 9 นะครับ สำหรับแนวทางงวดก่อนสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้เลข 8 ก็ผ่านนะครับ ใบนี้ดับหน่วยล่างสูตร 4 งวดใหม่คำนวณได้เลข 5 งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เลข 3 ต่อมาก็ดับหน่วยล่างสูตร 3 งวดใหม่คำนวณได้เลข 1 นะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ได้เลข 1 นะครับ ใบนี้ดับ 10 ล่างสูตร 6 งวดใหม่ได้เลข 8 งวดที่ผ่านมาได้เลข 6 นะครับ ต่อมาก็ดับล่างของแอดเป็นต้น อาจารย์คำนวณได้เลข 7 นะครับ ได้เลข 7 วันที่ก็อยู่ด้านล่าง 16 กันยา 67 มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางดับบน ดับบนของอาจารย์คำนวณได้เลข 7 นะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางดับคู่ตรงบน 10 ชุดทุกท่าน งวดใหม่ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาผ่านอยู่ครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลดับคู่ตรงล่างนะครับ ดับคู่ตรงล่างก็ตามนั้นเลย งวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะครับ ไม่มี 94 ใบนี้จะเป็นแนวทางดับล่างของแอดฟูจิ งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้เลข 7 งวดใหม่ไปฝั่งทางซ้ายคำนวณได้เลข 2 นะครับ วันที่ก็อยู่ตรงนี้ 16 กันยา 67 ต่อมาก็ดับบนของอาจารย์นะครับ ดับบนของอาจารย์งวดที่ผ่านมาได้เลข 4 งวดใหม่ได้เลข 9 นะครับ ได้เลข 9 แนวทางของแอดจอยนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดชนะพลนะครับ เลขไม่น่ามาล่างของอาจารย์คำนวณได้เลข 9 นะครับ 16 กันยา 67 ต่อมาก็จะเป็นเลขไม่น่ามาบนของอาจารย์ คำนวณได้เลข 6 ทุกท่าน เลขไม่น่ามาบน 16 กันยา 67 คำนวณได้เลข 6 ใบนี้ไม่น่ามาหลักร้อยบนของอาจารย์ คำนวณได้ 0 กับ 7 นะครับ ไม่น่ามาหลักร้อยนะครับ ไม่น่าวางหลักร้อย ใบนี้ก็ไม่น่าวางหลัก 10 บนนะครับ คำนวณได้ 5 กับ 4 ทุกท่าน 5 กับ 4 ใบนี้ไม่น่ามาหลักหน่วยบนนะครับ คำนวณได้ 6 กับ 2 แนวทางของแอดชนะพลนะครับ ถัดมาก็ดับแต้มรวมบนนะครับ ไม่ควรมา อาจารย์คำนวณได้ 6 กับ 8 ทุกท่าน ได้แต้ม 6 กับแต้ม 8 นะครับ มาต่อกันที่รวมแต้มล่างไม่น่ามานะครับ สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้แต้ม 6 นะครับ ได้แต้ม 6 แต้มรวมล่างนะครับ ไม่น่ามา ส่วนใบนี้ก็คู่ท้ายบนไม่น่ามานะครับ อาจารย์คำนวณได้แต้ม 7 ทุกท่าน แต้ม 7 ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดชนะพล มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ธนากรนะครับ ใบนี้ดับล่าง 32 ชุด วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 16 กันยายน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางดับบนนะครับ 32 ชุด วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 16 กันยา 67 แนวทางของอาจารย์ธนกร ต่อมาก็ดับล่างทุกหลักของแอดพิมมี่ คำนวณได้เลข 4 นะครับ ได้เลข 4 ถัดมาก็ดับ 10 บนของอาจารย์นะครับ คำนวณได้เลข 7 ใบนี้ดับบนทุกหลักของอาจารย์คำนวณได้เลข 0 ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดพิมมี่ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางดับบนเจ้าสัวนะครับ ของแอดพลอย ดับบนของอาจารย์ได้ 6 นะครับ ดับล่างได้ 0 ทุกท่าน ดับบน 6 ดับล่าง 0 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ